สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแปดคู่ประจำวันนี้ในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีสวิสซูเปอร์ลีกและอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ คู่แรกในรายการกัลโช่เซเรียอาครับเจนัวเจอกับฟิออเรนติน่าในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเจนัวนั้นยังหาฟอร์มของตัวเองไม่เจอเลยครับห้านัดที่เล่นในบ้านนั้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ยังไม่ชนะใครสวนทางกับฟิออเรนติน่าครับที่สามนัดหลังนั้นชนะรวดทั้งเกมเหย้าเกมเยือนแล้วก็ยิงรวมไปทั้งหมด สิบสาม ประตูด้วยกัน แถมเกมเยือนล่าสุดไปเยือนเลเช่ครับก็ถล่มไป หก ประตูต่อศูนย์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด หรือว่าเซอร์ไพรส์ยังไงฟิออเรนติน่าก็น่าจะคว้าสามแต้มออกไปได้ในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปฟิออเรนติน่าครับคู่ที่สองเป็นคู่เด็ดประจำวันนี้ครับเรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วนะครับกับการทายสกอร์รวมของคู่นี้ครับว่าจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ระหว่างโคโมเจอกับลาซิโอในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับพิมพ์คำตอบลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับแล้วแคปรูปคำตอบที่เพิ่งพิมพ์ลงไปเนี่ยส่งไปในกลุ่มอีกทีครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนคู่นี้จะเริ่มเตะกันนั่นก็คือก่อนตีสองสี่สิบห้านาทีครับทางเข้ากลุ่มปักหมุดไว้ให้แล้วใต้คอมเมนต์นะฮะสำหรับคู่นี้มุมมองของทางฝั่ง Opta Analytics เขามองว่าโคโมนั้นมีโอกาสชนะอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลาซิโออยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่จะเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วทุกท่านเลยครับมีความเห็นกับคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างอย่าลืมนะครับว่าเรามีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกกันวันละ ยี่สิบ ตัวครับกับการทายสกอร์รวมของคู่นี้ว่าสกอร์รวมจะเป็นเท่าไหร่นะฮะพิมพ์เฉพาะสกอร์รวมมานะครับไม่ต้องคิดมากนะครับว่าโคโมจะยิงกี่ประตูหรือว่าลาซิโอจะยิงกี่ประตูนะครับเอาแค่สกอร์รวมพอพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับแล้วแคปรูปคำตอบที่พิมพ์ลงไปเมื่อสักครู่นี้เอาให้เห็นรายละเอียดครบถ้วนด้วยนะครับแล้วส่งไปในกลุ่มก่อนเวลาบอลเตะครับหรือว่าก่อนตีสองสี่สิบห้านาทีทางเข้ากลุ่มผมปักหมุดไว้ให้แล้วใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้ก่อนสองทุ่มรวมไปถึงรายละเอียดเพิ่มเติมคู่อื่นๆด้วยนะฮะแล้วเจอกันในกลุ่มก่อนสองทุ่มครับคู่ที่สาม เอ เอส Roma เจอกับโตริโนในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีแมตช์กลางสัปดาห์แบบนี้สิ่งที่จะได้เห็นกันบ่อยๆก็คือการ rotation ทั้งสองทีมครับผมขอไปทีมรองลุ้นสองมุมดีกว่าครับเพราะว่าไม่ได้มีผลงานโดดเด่นกันทั้งคู่เชื่อว่าน่าจะสู้กันได้สูสีกันครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโตริโน่ครับคู่ที่สี่ในรายการสวิสซูเปอร์ลีกเซอร์เวตพบกับลูเซนในเวลาตีสองครึ่งผลงานนั้นสวนทางกันอย่างชัดเจนเลยครับลูเซนแพ้ติดต่อกันมาสองนัดและก็ไม่ชนะใครมาสามนัดติดครับส่วนทางกับเซอร์เวตที่หกนัดที่ผ่านมาชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปสองเกมแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านแล้วก็กำลังเข้าฟอร์มด้วยนะครับไม่ต้องพูดถึงความมั่นใจครับน่าจะเป็นงานยากสุดๆแล้วครับของลูเซนที่จะต้องมาเยือนจ่าฝูงในวันนี้มีโอกาสกลับบ้านมือเปล่าค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเซอร์เวตครับคู่ที่ห้า Grasshopper เจอกับลูกาโน่ในเวลาตีสองครึ่งครับเจ้าบ้านนั้นแพ้ติดต่อกันมาสามนัดแล้วนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะได้เล่นในบ้านแต่ว่าความมั่นใจ ไม่น่าจะเพียงพอต่อการต้อนรับการมาเยือนของลูกาโน่ครับ ถึงแม้ว่าลูกาโน่ภาพรวมจะมีบางนัดที่แพ้ไปบ้าง แต่ถือว่าโมเมนตัมยังดูใช้ได้อยู่ครับ เชื่อว่าน่าจะสานต่อผลงานที่ดีในเกมเยือนวันนี้ได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลูกาโน่ครับ คู่ที่ หก ในรายการอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นเอสตูเดนเตสลาพลาตาเปิดบ้านพบกับอินเดเพนเดนเต้ลิวาดาเวียในเวลาตีห้าครับ เจ้าบ้านนั้นผลงานดีมา สี่ นัดต่อเนื่องเลยครับสวนทางกับอินเดเพนเดนเต้ลิวาดาเวียที่เกมเยือนดูไม่ค่อยเอาไหนเลยครับ แปด นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใคร ยังไงคู่นี้เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านผมว่าไม่น่าผิดหวังครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงเอสตูเดนเตสลาพลาตาครับ คู่ที่ เจ็ดซาเมนโตเจอกับอินเดเพนเดนเต้ในเวลาตีห้าฟอร์มดีสูสีกันนะครับ เชื่อว่าเกมในวันนี้มีโอกาสมากกว่าที่จะเจ้าแบ่งแต้มกันออกไป เพราะมีการ rotation กันหลายตำแหน่งทั้ง สอง ทีมอยู่พอสมควรครับ ไปบอลรองลุ้น สอง มุมอย่างซาเมนโตดีกว่าครับ คู่ที่ แปด ในรายการอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นครับโรซาริโอเซ็นทรัลพบกับบาร์กัสเซ็นทรัลบาร์กัสเซ็นทรัลทีมเยือนวันนี้ ฟอร์มเกมเยือนนั้นดูไม่ค่อยน่าฝากความหวังไว้สักเท่าไหร่ครับ เก้า นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้น และมีหลายเกมด้วยกันที่ไปเยือนแล้วก็ทำประตูไม่ได้ครับส่วนทางกับโรซาริโอเซ็นทรัลที่ เจ็ด นัดก่อนหน้าที่เฝ้ารังนั้นแพ้ไปแค่นัดเดียวที่เจอกับ ซี เอ Huracan ครับ และมีถึง สาม เกมด้วยกันที่พวกเขาสามารถชนะและเก็บคลีนชีทในบ้านของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโรซาริโอเซ็นทรัลครับ และนี่คือทั้งหมด แปด คู่ประจำวันนี้ ถ้าหากคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตแนวทางกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับจักรพันธ์ฟันธงครับ สวัสดีครับ